ความไม่แน่นอนของสถานการณ์ เดี๋ยวสั่งเปิด เดี๋ยวสั่งปิด มันทำให้เราอ่ะบริหารจัดการการทำงานร้านอาหารในห้างลำบากมาก ถ้าพี่ไม่ได้ทำ Cloud Kitchen เอาไว้ตั้งแต่ต้นอ่ะ ป่านนี้คงแบบเป็นลมพูดจริงคือไม่สามารถที่จะขายของได้แล้วอ่ะ
แย่ ลงทุนแมนรีวิววันนี้นะคะพามาดูการปรับตัวของธุรกิจร้านอาหารท่ามกลางสถานการณ์โควิด สิบเก้า นะคะ iberry Group ค่ะหนึ่งใน chain ร้านอาหารที่มีหลากหลายแบรนด์ตอนนี้นะคะเลยเลือกที่จะปรับตัวมาทำรวมมิตร Cloud Kitchen แบบนี้จะเป็นยังไงนั้นตามทีน่าไปพูดคุยกับคุณปลาอัจฉราบุรารักษ์กันค่ะและตอนนี้นะคะทีน่าก็อยู่กับพี่ปลาแล้วนะคะพี่ปลาสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
โอ้ ถามพี่ปลาก่อนนิดนึงค่ะที่นี่คือรวมมิตร Cloud Kitchen
ใช่ค่ะ
ต้องบอกว่าคลอดอย่างเป็นทางการ
อย่างเป็นทางการเลย โควิดรอบสี่นี่คือมาครบเลย
เออต้องบอกว่าแต่ละแบรนด์เนี่ยค่อยๆคลอดตอนที่มีโควิดทั้งนั้นเลยใช่ไหมคะ
ใช่ ตั้งแต่โควิดหนึ่งก็เจริญแกง โควิดสองก็ฟ้าประทาน
อ่า อ่า
แล้วก็มาข้าวต้มโรงสี
อ่า
แล้วก็มาอันนี้คือรวมมิตร Cloud Kitchen มาครบเลย เพราะว่าด้วยสถานการณ์ที่บีบบังคับเรานิดนึง
ก็คือเอาแบรนด์ที่เราคิดขึ้นมาที่จะทำให้การทานอาหารเนี่ยง่ายขึ้นปรับตัวเข้ากับสถานการณ์ที่เปลี่ยนไปนะคะเอามารวมอยู่ในเป็นครัวเดียวกันอยู่ที่นี่
ใช่ค่ะใช่ ใช่ค่ะ
ถามพี่ปลานิดนึงย้อนกลับไปเนี่ยช่วงที่เราเจอโควิดมาหลายระลอกเนี่ยค่ะผลกระทบที่เกิดขึ้นหนักๆเลยคืออะไรบ้างแล้วเราปรับตัวยังไงทำไมถึงมาเป็นแบบการเกิดขึ้นของรวมมิตร Cloud Kitchen ค่ะพี่ปลา
ก็เพราะว่าจริงๆร้านของ iberry Group เองอ่ะเรามีอยู่ในห้างสรรพสินค้า แล้วก็พอโควิดหนึ่งเนี่ยเราก็ตระหนักถึงปัญหา เราก็เลยตัดสินใจอยากจะมาทำเอ่อเรียกว่า Delivery เต็มแพลตฟอร์มเต็มรูปแบบ
ค่ะ
ก็เลยเริ่มมาจากทอดมาจากเจริญแกงก่อน
อ่า
ใช้ Cloud Kitchen ที่เป็นครัว training ของ iberry Group ที่ทองหล่อสาขาแรกสาขาเดียวนะคะ เมื่อก่อนก็ยังไม่ได้คิดที่จะทำเป็นแบบรวมมิตรแบบนี้ปรากฏว่าผลตอบรับดีมากนะคะ
ค่ะ อืม
เพราะว่าจริงๆแล้วว่าเราทำราคาที่เป็นราคาสำหรับ
ค่ะ
Delivery โดยเฉพาะอย่างการทานอาหารในร้านอาหารที่เป็นแบบแบบ
อืม ค่ะ
dine in แบบกับข้าวกับปลาหรืออย่างโรงสีโภชนาอย่างเงี้ย ราคาของอาหารนะมันจะถูกรวมไปเรื่องของค่าเช่านะคะ แล้วก็ค่าตกแต่งร้านบรรยากาศต่างๆแต่ว่าการทำใน
อืม
Delivery เนี่ยราคาอาหารมันจะแตกต่างกันกับกับหน้าร้าน เพราะฉะนั้นน่ะการที่ปาจะเอาแบบแบรนด์เดิม แล้วมาหั่นราคาทำ Delivery มันก็จะกลายทำให้เสียแบรนด์ไปเปล่าๆ
อืม อ
ก็เลยตัดืสินใจที่จะสร้างแบรนด์ใหม่
ม อ่า
โดยที่เราอ่ะไม่ต้องเช่าพื้นที่ในห้างสรรพสินค้า
อ่า
ไม่ต้องใช้สถานที่ที่มันแบบหรูหราไฮโซมาก
อืม
เราใช้ตึกแถวแล้วเราก็
อ่า
renovate ทุกอย่างให้มันเหมาะสมกับการออกอาหารในหลาย ๆ แบรนด์ของเราอะค่ะ
ค่ะ อย่างที่นี่เนี่ย ตรงนี้ที่เรายืนอยู่ก็คืออยู่ตรงเย็นอากาศ
ใช่ค่ะ
ถือเป็นตึกแรกเลยไหมคะ ที่ที่พี่ปามาเปิดเป็นรวมมี Cloud Kitchen หรือว่า
ไม่ค่ะ อันแรกของเราคือทองหล่อ
ทองหล่อ
อันนี้น่าจะเป็นอันที่สามแล้ว เป็นที่ที่มีแบรนด์ครบ
อ่า
นะคะ ทุกทุกแบรนด์ แล้วก็อีกอันนึงก็คือที่ทาวน์อินทาวน์ก็จะครบเหมือนกัน
อ๋อเลือก location ยังไงคะ เพราะว่าตรงนี้เนี่ยต้องบอกว่าน่าจะตอบโจทย์กลุ่มลูกค้าเดิมของ iberry Group ที่เป็นคนทำงานคนในเมืองหน่อย
ค่ะ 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 ปาก็คิดเองนะมันก็ไม่ได้มีตำราที่จะต้องสอนว่าต้องเลือกแบบไหน แต่เราอะมองว่าเราอยากได้ลูกค้าทั้งกลางวันและตอนเย็น
ค่ะ
เพราะฉะนั้นน่ะลูกค้ากลางวันเราจะได้จากคนกลุ่มออฟฟิศค่ะ
อ่า
ส่วนตอนเย็นเนี่ยก็ต้องแบบตามที่พักอาศัยแถวที่มันแบบว่ามีคนอยู่เป็นหมู่บ้าน เป็นคอนโด
อ่า
เป็น resident อย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
ซึ่งซอยเย็นอากาศตรงตรงเนี้ย
อ่า
มันคือมันมันตอบโจทย์ เนื่องจากว่ามันใกล้สาทรนะคะมันใกล้เอ่อเย็นอากาศ
อ่า ค่ะ
มันใกล้พระรามสี่ใกล้ลุมพินี
อืม
เพราะฉะนั้นน่ะมันจะได้ทั้งกลุ่มออฟฟิศและก็กลุ่มที่เป็นเป็น resident อย่างเงี้ยค่ะ
อ่าแล้วก็แน่นอนมีที่จอดสำหรับพี่ๆไรเดอร์
ใช่แล้วก็คือเราเราเราดีไซน์ออกมาก็คือมีมีช่องออกอาหารแบบนี้นะคะ
เออ อยู่หัวมุมเลย ค่ะอ่า
พนักงานจะอยู่ข้างในนะคะ
อ่า
แล้วก็เวลาส่งอาหารมาก็จะออกมาทางหน้าต่างตรงนี้
ค่ะ
เราก็ทำเป็นแบบที่นั่งให้พี่พี่ไรเดอร์เขานั่งอย่างแบบสะดวกสบายแบบนี้ค่ะมีที่จอดมอเตอร์ไซค์ด้านสองด้าน
อ่าแล้ว
ก็คือคิดมาแล้วว่าที่เนี่ยเราต้องอำนวยความสะดวกให้กับไรเดอร์เป็นพิเศษ
อืม
เพราะว่าการทำร้านอาหารที่เป็น Delivery เป็น Cloud อย่างเงี้ยคนที่จะมาหาเรามากมากที่สุดก็คือไรเดอร์
ต้องบอกว่ายุคนี้สมัยนี้เนี่ย พวก delivery platform หรือพี่ๆ rider เองเนี่ยถือว่าเป็น channel สำคัญเลยเนาะเป็นหนึ่งจุดสำคัญนะคะของ
ใช่ค่ะ
Romi Cloud Kitchen ที่ต้องบอกว่าตรงนี้มีหลายแบรนด์มาก
ใช่ค่ะ
ขออนุญาตให้พี่ปลาพาเข้าไปดูข้างในว่า Cloud Kitchen ของ
ได้ค่ะ เชิญค่ะ
Romi Cloud Kitchen เป็นยังไงบ้างนะคะ โอเคตามมาเลย
เชิญค่ะ
อันนี้คือพี่ปลาดีไซน์เองเลย
ดีไซน์เองคิดแล้วก็ไม่ได้แบบไม่ได้เหมือนแบบดูแบบมาจากที่อื่นอะนะ แต่เราแค่รู้สึกว่า
อ่าอ่า
อยากจะตัวเองอยากจะเดินเข้ามา
ดูบ้าง
ดูดูบ้างว่าในครัวเขา
เออ ทำอะไรกัน
ทำงานกันยังไงเพราะฉะนั้นน่ะ
อ่า
ก็เลยทำเป็นทางเดินเอาไว้ แล้วก็แบ่งครัวซ้ายขวา
อ๋อ อ๋อโอเค ก็คือจริงๆแล้วพนักงานก็จะแยกกันก็ง่ายต่อการบริหารจัดการด้วยคือทำแบรนด์ไหนก็แบรนด์นั้น
ใช่ค่ะก็ก็แบรนด์ไหนก็แบรนด์นั้นนะคะ ก็คือทองสมิทธ์เป็นอีกหนึ่ง company
ค่ะ
ส่วนของฝั่งนี้ก็จะเป็นแบบเจริญแกงเป็นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่าอันนี้เป็นเครือ iberry
ใช่ใช่ใช่
อ่า คือเวลาที่พูดถึงแบบสั่งก๋วยเตี๋ยวอะไรอย่างเงี้ยไปทานที่บ้านนะคะพี่ปาหลายคนจะตั้งคำถามมากเลยว่าเฮ้ยมันยังแบบเออมันอร่อยเหมือนเดิมหรือเปล่าอะไรเงี้ยเทคนิคเคล็ดลับของการเตรียมเราต้องปรับตัวยังไงจากการแบบขายหน้าร้าน
มันอร่อยเหมือนเดิมหรือเปล่า ก็คือเราเราต้องมานั่งคิดว่าลูกค้าที่จะไปทานก๋วยเตี๋ยวที่บ้านอ่ะอยากได้แบบไหน อยากให้ทุกอย่างมันร้อนเหมือนกัน
อ่า
แยกเหมือนกันกระเทียมเจียวก็ยังหอมใหม่ผักโรยก็ยังสวยงาม เพราะฉะนั้นน่ะเราก็เลยมีการแพ็คจัดให้มันแต่ละอย่างมันแยกออกจากกันแล้วก็ไปประกอบร่างที่บ้าน
อ่า อ่าอ่า
แยกอุ่นเส้น แยกอุ่นซุปอะไรอย่างเงี้ยก็คือออกมาก็จะรสชาติเหมือนกินที่ร้านประมาณ
อ่า
ครัวนี่เหมือนหน้าร้านเลยนะคะ หมายถึงว่า
อ๋อ
ฟังก์ชันทุกอย่างผลิตไอ้พวกแบบว่าการผลิตของทุกอย่างเนี่ย
ค่ะ
เราจะเหมือนหน้าสาขา โดยที่เราแบบไม่ได้ไม่ได้ทำย่อสเกลหรือทำให้มันถูกลงคือ
อ่า อ๋อ อ่า
คือทั้ง iberry Group ทั้งทองสมิทนี่คือจัดเต็มครัวแบบเหมือนมืออาชีพ
อ๋อโอเคแต่
ซึ่งอาจจะแตกต่างกับทาง Cloud Kitchen ที่เขาเอาหลายๆร้านน่ะมารวมๆกัน
ที่อื่น
ซึ่งอันนั้นเขาจะแบ่งเป็นห้องเล็กๆๆๆแล้วให้แต่ละร้านน่ะมาใช้พื้นที่แบบเล็กๆ
อ่า อ่า อ่า
แต่เราอ่ะไม่ได้ทำแบบนั้นเราคือเราแบบจริงจังครัวเต็มลายเหมือนโรงแรมเราแค่เน้นฟังก์ชันในครัวให้มันทำงานได้ง่าย
อ่า
แล้วก็มีที่ออกอาหาร
อืม ค่ะ
เนี่ยก็จะเป็นการออกออเดอร์
ค่ะ
สวัสดีจ้า
สวัสดีค่ะ
การออกออเดอร์ของของทองสมิทนะคะก็จะเป็นแบ่งแบ่งเป็นฟังก์ชันต่างๆ
ของทองสมิทอืม อ่า
นี่คือถุงกล่อง ดี ไอ วาย set คือที่เนี่ยที่แตกต่างจากหน้าสาขาเราจะมีการออก
ค่ะ
Product ที่เป็น ดี ไอ วาย set นะคะ และตอนตอนนี้โควิดรอบสี่เราเพิ่มช่องทางการจัดจำหน่ายก็คือส่งทั่วไทยเลย
อ่า
คือลูกค้าที่คิดถึงทองสมิทแล้วก็อยากกินทองสมิทแบบว่าไปทำเองสดๆร้อนๆอย่างเงี้ย
ค่ะ อ่าอ่าอ่า
ก็สามารถสั่งเซ็ต ดี ไอ วาย ได้เลย
ในนี้มีอะไรบ้างคะแอบแอบโชว์นิดนึงได้ไหมคะ
ในทองสมิท ดี ไอ วาย ก็จะแบ่งไปด้วยสองกล่องแบบนี้นะคะกล่องหนึ่งจะเป็นกล่องกุ้งเนื้อสัตว์
อ่า ค่ะ
อีกกล่องหนึ่งจะเป็นพวกเส้นและผักอ่ะอันนี้ค่ะก็จะเป็นน้ำซุปที่เราแช่เย็นเอาไว้
อ๋อโอเคซุปน้ำตก
แล้วก็เป็นสามารถซุปน้ำตกก็สามารถเลือกระดับความเผ็ดได้แบบนี้นะคะ
อ๋อ โอเคค่ะอันนี้คือเนื้อเนื้อสดๆที่เอาไปทำเอง
ใช่
เพราะฉะนั้นดูแล้วตอนนี้อยากกินก็กดได้เลยอ่านี่คือฝั่งของทองสมิทนะคะฝั่งนี้ค่ะตรงนี้จะเป็นส่วนของ
ใช่ค่ะ
iberry Group
อ่า iberry group แล้วก็มีทั้งเจริญแกงนะคะแล้วก็มีข้าวต้มปลาตรงนี้จะเป็นส่วนของเรียกว่าหน้าร้านก็คือทำในครัวส่งกันมาเสร็จเรียบร้อยเนี่ยเขาจะต้องรู้ว่าเอ่ออันนี้อาหารของแบรนด์ไหนแล้วก็แพ็คใส่น้ำจิ้มอะไรใส่แพ็กเกจภาชนะอะไรถุงอะไรเพื่อที่จะให้แบบไม่สับสลับสาขา
ค่ะ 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 อ่า อ่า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 
น้องๆตรงนี้จะสำคัญมากเวลาแบบว่าออเดอร์มาปุ๊บเนี่ยจะต้องคีย์
เสียงที่ได้ยินนี่คือแบบออเดอร์เข้านะคะ
สอดออเดอร์เข้าใช่
เสียง Grab นะเสียงแบบ food อ่า food delivery ทั้งหลายนะคะ Plan หลังจากนี้ของ iberry Group เนี่ยจะมุ่งเน้นทางนี้เลยไหมหรือว่าเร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 าคิดว่าเราจะปรับตัวยังไงต่อคะ
ค่ะก็คือเราก็คงยังมีอยู่ในห้างเหมือนเดิม แต่ว่าเราจะมีการขยายตัวของ Cloud รวมมิตร Cloud Kitchen ออกไปสู่พื้นที่ต่างๆมากขึ้นนะคะ อันนี้สิ่งที่ปา
ค่ะ
plan เอาไว้ เนื่องจากว่าความไม่แน่นอนของสถานการณ์ ไม่ว่าจะเป็นรัฐแต่เดี๋ยวสั่งเปิด เดี๋ยวสั่งปิด เดี๋ยวให้
อืม
dine in ได้กี่เปอร์เซ็นต์อะไรอย่างเงี้ย มันทำให้เราอะ บริหารจัดการการทำงานร้านอาหารในห้างลำบากมาก
อืมอืม
คือ plan plan ไม่ถูก plan วัตถุวัตถุดิบไม่ถูก plan การเข้างานของคนก็ลำบาก เพราะฉะนั้นน่ะสิ่งที่เป็น Cloud Kitchen ที่เป็นรวมมิตรเนี่ยมันจะตอบโจทย์กับทั้งลูกค้าเอง ทั้งตัวบริษัทเราด้วย เนื่องจากว่าเราสามารถคุม cost ของเอ่อค่าเช่าได้ได้ดีกว่าแล้วก็รายได้มันจะค่อนข้างสม่ำเสมอกว่า
ค่ะ
ไม่มีการแบบ
อืม
เปลี่ยนแปลงเท่าไหร่ ไม่ว่าเขาจะให้
อืม
dine in ได้หรือไม่ dine in ได้ดิฉันก็ยัง Delivery เหมือนเดิม
<laughs> แต่ยังไงก็คือพอชั่นของร้านในห้างก็ยังต้องมีอยู่ คือพี่ปาคิดว่าสุดท้ายมันก็ต้องกลับมาเหมือนเดิมในที่สุดอย่างนั้นป่ะคะ แต่ว่ารูปแบบมันจะเปลี่ยนไปไหม
คิด คิดว่าก็คงยังต้องมีอยู่ค่ะเพราะว่า
ค่ะ
โครงสร้างของบริษัท iberry Group อ่ะมันไม่ได้ถูกออกแบบมาให้มีเฉพาะแค่การทำ Delivery Service อย่างเดียว
อืม
เรามีโครงสร้างองค์กรที่ค่อนข้างใหญ่ แล้วก็พนักงานส่วนกลางเราเป็นร้อยคนพนักงานผลิตฝ่ายโรงงานฝ่ายครัวกลางฝ่ายหน้าบ้านอย่างเงี้ย
ค่ะ อืม อืมอืม
คือรวมๆแล้วก็เป็นพันคนเลยอ่ะ เพราะฉะนั้นอ่ะ
อ่า
เราก็เลยจะแบบว่า ต้องมีเรียกว่าเหมือนมีมีรายได้หลักจากหลายหลากหลายทางช่องทางเพื่อที่จะแบบเรียกว่ากระจายความเสี่ยงอะค่ะเพราะว่าไม่งั้นน่ะการที่เราแบบมีอะไรอยู่อยู่แบบเดียวอย่างเดียวเนี่ย
อ่า ค่ะ
ถ้าพี่ไม่ได้ทำ Cloud Kitchen เอาไว้ตั้งแต่ต้นน่ะ
อ่าแย่แน่
ป่านนี้คงแบบ เป็นลมพูดจริงคือไม่สามารถที่จะขายของได้แล้วอะยังดีที่ตั้งแต่โควิดที่หนึ่งอะเรามีการทำขยาย
<laughs> อืม
Cloud Kitchen มาโดยตลอด
แต่ว่า Cloud Kitchen เนี่ยจะเยอะขึ้นแน่นอนละ
สำหรับ บริษัทเราอะ
iberry
iberry เนี่ยก็จะมีเยอะขึ้นแล้วก็เราเราจะทำคอนเซ็ปต์รวมมิตรแบบนี้คือลูกค้าจะ
อ่า
enjoy การสั่ง cross brand ได้อยากกินก๋วยเตี๋ยวทองสมิทธ์คุณแม่อยากกินเจริญแกง
ค่ะ อ่า อ่า
ลูกอยากกินข้าวต้มปลาอะไรเงี้ย
ใช่ใช่
แล้วก็มีแนวโน้มที่จะคิดแบรนด์ใหม่ๆเพิ่มขึ้นมาอีก
อืม อืมชอบมากเลยแต่ละไอเดียที่พี่พี่ปลาคิดออกมาเนี่ยอย่างเจริญแกงอย่างเงี้ยฟ้าประทานเบิร์นบุษบาถามพี่ปลานิดนึงค่ะไอเดียพวกคิดชื่อพวกนี้มาจากไหนอ่ะ
นะคะค่ะ มันไม่รู้จะอธิบายยังไง มันเป็นเรื่องของ sense อะเราแบบ
อ่า
พี่เป็นคนชอบทำ branding ชอบคิดชื่อชอบ
อ่า ค่ะ
ชอบสร้างแบรนด์ใหม่ๆ เพราะฉะนั้นเวลาคิดแบรนด์มันก็จะเป็นความสุขอันนึง
อ่า
แต่มันเป็นเรื่องที่ยากยากมากเลยนะ ที่จะแบบว่าคิดชื่อให้มันลงตัว
นอกจากเรื่องของ branding อีกอย่างหนึ่งที่น่าเห็นได้ชัดเลยก็คือว่าไม่ว่า iberry Group จะออกแบรนด์อะไรมา มักจะได้รับเสียงตอบรับที่ดี ถึงแม้ว่าจะไม่ใช่ยี่ห้อเดิมที่แบบติดตลาดอยู่แล้ว เป็นแบรนด์ใหม่ๆ แต่คนรู้สึกว่า เอ้ยมาจาก iberry อ่ะมันมันดูจะแบบไว้วางใจได้เลย
น่าไว้วางใจได้ เรียกว่าผลบุญแล้วกัน เรียกว่าผลบุญนะ เหมือนกับว่าสิ่งที่บุญที่เราสะสมมาโดยตลอด ยี่สิบ กว่าปีที่ที่เริ่มทำธุรกิจมาก็พูดจริงๆก็คือมีความจริงใจกับลูกค้าเป็นอย่างมาก
ค่ะ
แล้วก็การที่เราทำธุรกิจอาหารน่ะสิ่งที่ปา
อืม
concern มากที่สุดก็คือเรื่องของคุณภาพของอาหาร
อืมอืม
นะคะนอกจากเรื่องของ branding แล้วอะเราเชื่อว่าอาหารที่มันมีคุณภาพแล้วรสชาติมาตรฐานอะไรอย่างเงี้ยมันทำให้ลูกค้าเนี่ยจะกลับมาหาเรา เพราะฉะนั้นน่ะลูกค้าที่เคยเป็นลูกค้าแฟนคลับของกับข้าวกับปลา
ค่ะ
เคยกินโรงสีโภชนา ก็จะรู้สึก believe ว่าเฮ้ยก็ทำข้าวแกงเจริญแกงมันต้องดีนะข้าวต้มปลาเออต้องลองอะไรอย่างเงี้ย
อา เออ
มันจะเป็นความเชื่อถือ as a group
ค่ะ อืม
ไปแล้วว่า
เออ
group นี้ทำออกมาก็คงไม่ขี้เหร่มั้งอะไรประมาณนี้ค่ะก็จะมีแฟนคลับที่ที่คอยสนับสนุนแล้วก็แล้วก็
เออใช่ๆ ๆ
support เรามาโดยตลอด
ค่ะ
ซึ่งตอนนี้ iberry Group เองเราก็มีการแบบปรับตัวอย่างอย่างรุนแรงนะคะ
ค่ะ
ล่าสุดก็ไปทำไปจับมือกับทาง เซเว่น อีเลฟเว่นนะคะ
อา
ก็ไปออกเป็นตัวข้าวกล่อง
ค่ะ
นะคะ ของรสนิยมก็เป็นข้าวแกงเขียวหวานสันคอพริกขี้หนู ข้าวพะแนงเนื้อ
อา
แล้วก็อีกอันหนึ่งข้าวเป็นข้าวกะเพราเนื้อโคขุน
อา
ก็เป็นการปรับตัวที่ทุกคนก็แบบตกใจว่าแบบเฮ้ย
มาได้ไงตอนนี้
iberry Group มาได้ไงตอนนี้ แต่จริงๆเราก็มีการ
<chuckles> ใช่
plan ไว้ล่วงหน้าแล้วนะคะ
plan ไว้แล้ว เออ ก็น่าจะเป็นภาพรวมของ Cloud Kitchen ที่วันนี้เนี่ยพี่ปาได้มาเปิดบ้านให้พวกเราได้เข้ามาเห็นกันว่า โอ้โห
ค่ะ
ออเดอร์พี่ไรเดอร์ที่เยอะแยะมากมายคึกคักแบบนี้ข้างในเขามีการบริหารจัดการที่ลงตัวกันยังไงนะคะ ก็ขอบคุณพี่ปามากเลยนะคะ
ค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ขอบคุณค่ะพี่ไรเดอร์ปกติตรงนี้ออเดอร์เยอะไหมคะพี่
เยอะมากครับตอนยิ่งตอนช่วงสิบเอ็ดโมงถึงบ่ายนี่เยอะมากเยอะไปถึงตรงนู้นเลย
โอ้ และยี่ห้อไหนคนสั่งเยอะสุด
ก็จะเป็นเจริญแกงกับทองสมิทธ์ครับ
เจริญแกงกับทองสมิทธ์เป็น Cloud Kitchen แบบนี้ดีกว่าไปรับในห้างไหมพี่
ก็ดีกว่าครับมันสะดวกกว่า
สะดวกกว่าคือจอดแล้วรับเลย
ใช่ครับในห้างมันต้องจอดแล้วเดินไกล
อ่าโอเคได้ขอบคุณมากนะคะและนี่ก็คืออีกหนึ่งตัวอย่างนะคะของการปรับตัวของธุรกิจร้านอาหาร การเกิดขึ้นของ Cloud Kitchen แบบนี้ก็มาเป็นตัวช่วยที่ดีในยามวิกฤตแบบนี้เช่นเดียวกันค่ะ มารับอาหารค่ะ ขอบคุณมากเลยค่ะ ว้าว